สวัสดีจ้า วันนี้แวะเอาวิวบรรยากาศที่ไร่สตรอเบอรี่มาให้ดูค่ะทุกคน ก็คือในช่วงฤดูร้อนนะคะ Pinja ก็มาหารับจ้างเก็บสตรอเบอรี่จ้า เอ่อ การรับจ้างเก็บสตรอเบอรี่นี่ก็คือแบบว่า เอ่อ ให้ค่าแรงยังไงก็แล้วแต่ที่เราจะเก็บได้เลยนะคะ เขานับเป็นกิโลจ้า แล้วก็เพื่อนๆที่เก็บอยู่ทั้งหมดก็คือเป็นชาวยูเครนแล้วก็รัสเซียนะคะ ทุกคนไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษหรือภาษาฟินแลนด์ได้เลยค่ะ Pinja ก็มาเก็บเพราะว่าไร่สตรอเบอรี่อยู่ข้างบ้าน Pinja เลย ประมาณแค่ สาม กิโลเท่านั้นเองจ้า นี่ค่ะลูกสตรอเบอรี่ลูกใหญ่มาก Pinja ไม่ได้เก็บเป็นคลิปยาวทุกคนดูนะคะ แต่ถ้าเกิด Pinja ว่างจริงๆแล้วเดี๋ยวจะเก็บให้ดูใหม่ค่ะ อันนี้คือแอบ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 ถ่ายมาค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่า Pinja ทำงานแบบรีบมากเลยนะคะ นี่เลย Pinja จะเลือกเก็บแต่ลูกใหญ่ๆที่แบบว่าหนักๆค่ะทุกคน เพราะว่าเขาชั่งกิโลเนาะ นี่ถ้าตัก เก็บได้เต็มขนาดนี้นะคะ หนึ่งกล่องนี้ประมาณสักห้ากิโลนะคะทุกคน Pinja เก็บลูกใหญ่มากค่ะ ก็กิโลละหนึ่งยูโรจ้า เวลาที่เราไปขายเนาะ ห้ากิโลก็ได้ห้ายูโรจ้า แต่อย่าลืมนะก็ต้องเสียภาษีอยู่ดีค่ะ นี่เพื่อน Pinja บ๊ายบายให้แล้วจ้า เพื่อนใหม่จ้า เป็นชาวยูเครน นางอัธยาศัยดีมากเลย เป็นคนขับรถ <laughs> รถอะไรไม่รู้ นี่นะคะ ทุกคนบรรยากาศก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวว่างๆ Pinja จะมาถ่ายให้ดูใหม่นะจ๊ะ วันนี้ขอตัวก่อนแล้วกันค่ะ รีบทำงานมากเลยนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอบคุณมากที่รับฟังคลิปเป็นเวลาสั้นๆจ้า บ๊ายบายค่ะ